I tried so hard and
สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราก็อยู่กันที่ร้านยำเกินต้าน จากที่ว่าคุณได้มาร้านยำเกินต้านครั้งนี้นับครั้งไม่ถ้วนแล้ว คุณรู้สึกอย่างไรกับรสชาติร้านยำเกินต้านคะ
เออก็คือคำถามนี้เราก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
<laughs> เอาใหม่เร็วๆอ่ะเร็วๆมากี่รอบแล้ว
ไม่เจอตัว อ่าก็ตามความจริงนะคะก็คือ รสชาติอร่อยนะคะ ส่วนตัวนี่ชอบกุ้งแก้วค่ะ เพราะว่ากุ้งแก้วก็คือกุ้งคริสตัลนะคะ คือว่า ส่วนตัวเป็นคนชอบกินกุ้งอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เป็นคนชอบกินกุ้งแก้วอยู่แล้ว
เพราะว่ากินเข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไงคะ
ร้านนี้ไม่เหมือนร้านอื่นค่ะ เพราะว่าอาบแสงจันทร์หนึ่งคืนนะคะ แล้วก็กุ้งแก้วจะมีความกรึบค่ะ กินเข้าไปแล้วแบบกรึบกรึบกรึบแล้วก็หายกับ หายไปแบบกรึบกรึบกรึบเลยค่ะ
อ่าคือกับกรอบๆเนาะ
จริง
วันนี้มากันวันแรกนะคะ เดี๋ยวเราอ๋อเดี๋ยวเราค่อยชิมเนาะว่ารสชาติเป็นยังไงเนาะ
ได้ค่ะ ว่าร้านนี้จะเหมือนร้านอื่นหรือไม่
ไม่ชอบไหมนะคะ
เราก็มองว่าเอออะไรอ่ะ
ไม่ตลกอ่ะ signature มาแล้วจ้า
มาแล้วมาแล้ว
อันนี้ก็ใครกินก็จะแบบ ไม่ต้องมูเตนะคะ
และนี่ค่ะ คือนางเอกของเรา อ่า
กุ้งแก้ว ไม่ต้องมูเตนะคะ ก็กินได้เลย
โอ้
โอ้โหเลยนะคะ
โอ้โห นี่หรือบางกอก
อ้าว
หลังจากที่ว่าเราก็มาร้านนี้จนนับครั้งไม่ถ้วนนะคะ
เราก็สั่งไปเลยค่ะสามจานค่ะ
กินไปเลย
นึกว่าจัดงานอะไรนะขึ้นบ้านใหม่ค่ะ
หรือว่าเลี้ยงผสมการทำงาน
จะบอกว่า อาหารขนาดเนี้ย มากันอีกคน
สิบ
เรามีสามนางเอกนะคะ
ไม่ใช่จ้ะเรามากันสี่คน
เริ่มยัง
นางเอกของเราก็คือกุ้งแก้วนั่นเองค่ะใช่ไหมคะเอวี่การันตีโดยเอวี่นะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ผู้
การันตี
กระดาน
สาวแม่
ค่ะ ไม่อร่อยให้ปากคอเลยค่ะ
อ่าน้องการันตีแล้วนะ
ไม่อร่อยให้ปากคอเลยค่ะหอยแครงเราก็ลูกโตนะคะ แล้วขาวมาก
อ่า
ไม่ได้กุ๊กกูนะจ๊ะถ่ายใหม่ดิ
อืม
เอาไหม
เพราะว่าเราจะไม่กุ๊กกู
อ่ะคอยชิมกุ้งแก้วแล้วก็
ยั่วมาก เฮ้ย
กุ้งแก้วต้องมาแล้วล่ะค่ะ
ยั่วไหมพี่อ่ะ
ยั่วสุด
บอกก่อน
ยืน ก็คือยืนคนเดียว
แล้วก็จะ
กุ้งแก้วร้านนี้รสชาติเป็นไง ยืมไปเลยปะ
เล็กชิมสิเราชิมเลยลูกไม่ต้องชิมค่ะกลินเข้าไปเลย ห้าใกล้เข้าไปเหรอเลย
ไปพี่คุยกันเร็วขอรสชาติในการกินกุ้งก่อน
เอ่อสวัสดีค่ะ นี่ก็จะมารีวิวกุ้งแก้วให้ดูนะคะ กุ้งของเรา กุ้งของเรานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เนื้อมันจะสีจะไม่เหมือนที่อื่นนะคะ มันก็จะมีความเด้ง ความเอ่อสีสันดูสวยค่ะ เดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะ จะแบบว่า
การกินกุ้งนะคะ
จิ้มซีฟู้ดนะคะจิ้มซีฟู้ดจ้า
อืม เน้นเน้นอืม
อืม อะไรจ๊ะกระเทียมโทนจ้า
ต่อด้วย
ใบสะระแหน่จ้า
ขนาดเลิศปะ
เป็นหลีก
ไอ้ไม่ต้องเงียบเลยกินก่อน
ขอคะแนนเนาะ
อ่ะวันนี้มาร้านยำกันตั้มวันแรกรสชาติเป็นไงบ้างคะ
รสชาติอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ ที่ชอบที่สุดก็คือกุ้งแก้วนะคะ
กุ้งแก้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เนื้อไม่เหมือนใครค่ะ กรุบกรุบการันตีด้วยเอวี่ค่ะ
นี่หน้าตากุ้งแก้วเนาะ แล้วนี่ค่ะ
อืมก็คือแซ่บค่ะอืมดูไข่ปลาสิคะท่านผู้ชม
เน้นๆนะคะ
ไข่แตก
อาจารย์ยิ่งศักดิ์
แซลมอนไข่กุ้งเน้นๆนะคะ
เราก็มองว่า
เออเราไม่รู้นะคะ
ขอท้ากินกุ้งอีกรอบค่ะ
เราก็มองว่า
ห้าอย่างนะคะ หนึ่ง สอง
สอง
สาม
อืม
หอยแครงเราไม่ใช่หอยแครงตลาดสดนะคะ เป็นหอยแครงสดสดจาก
แม่ค้างงเองเลยค่ะ
จากอะไรนะทะเลเลยนะ
หอย หอยแครงสดนะหอยแครงที่นี่นะคะ
ไม่เหมือนหอย
อ่ะเอาปลาก่อน
ทาง
ปลาเป็นปลาอะไรคะ
อันนี้ปลาแซลมอนนะคะ จะบอกว่าเจ้าของร้านนะคะดำลงไปในทะเลลึกนะคะ เพื่อที่จะไปเอาแซลมอนสดใหม่มาให้ลูกค้ากินค่ะ
แซลมอนตอนนี้จะว่ายอยู่ข้างๆปลาโลมาสีชมพูนะคะหืม
ได้ไหม
ต้องถามน้อง
แซลมอนไข่กุ้ง
พลอย พลอยต้องชิมน้ำแซลมอนเอาแซลมอน
และนี้นะคะคือซีอของร้านสุดสวยของเราค่ะ
พี่ชมพู่อารยานั่นเอง
เอ่อนี่ว่าเป็นไงบ้างวันนี้รสชาติ ครั้งแรกที่มา
เกินต้านจริงค่ะสมชื่อค่ะ
กันได้จริงไหม หลังจากวันนี้ที่พวกเรากินอิ่มกันมามากแล้วแล้วก็อาหารเต็มโต๊ะเนาะหมดเกลี้ยงทุกอย่างเลยแอมเชื่อดูอาหารเสียงอ่า กินอิ่มหมดทุกอย่าง
ไม่ต้องสืบ
เกรียงค่ะไม่ต้องสืบ
เนาะ
ไม่ต้องสืบ อร่อยไม่อร่อยดูเอาเองจ้า
อ่ะฮะก็ไม่ไหวแล้วเราต้องขอตัวกลับบ้านนอนก่อนเพราะว่าโอ๊ยอิ่มมากเนาะ
ไม่ต้องสืบ
งั้น
กุ้งแก้วสามจานไม่ต้องสืบ
อืมอิ่มมากอ่ะเดี๋ยวขอคุยกับซีอของร้านยำเกินต้านหน่อยนะคะว่าเอ อะไรดลบันดาลใจให้เปิดร้านแล้วก็เปิดที่นี่ได้กี่เดือนแล้วคะ
เอ่อก็ก่อนอื่นก็สวัสดีนะคะ สวัสดีแฟนเพจของน้องการทุกๆคนด้วยนะคะ แรงบันดาลใจเหรอคะที่เปิดร้านยำนะคะ เพราะว่าตัวเองเป็นคนชอบกินยำชอบกินยำอยู่แล้ว
ชอบกินยำใช่
แล้วก็เป็นคนชอบทำอาหาร
ใช่
ก็เลยลองทำไปทำมาแล้วก็หลาย ๆ คนชื่นชอบ
ใช
ก็เลย่มาเปิดร้านยำ แล้วที่เลือกย่านพระรามสองนะคะก็คือเอ่อย่านเนี้ยยังไม่ค่อยมีร้านยำ
ใช่
ก็เลยเลือกที่นี่มาเปิดร้านยำ
แล้วพอตั้งแต่เปิดมาลูกค้าก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีเนาะ
อย่างดีค่ะ
แล้วก็มีลูกค้าติดตามเพจอย่างดีติดตามติดตามร้านยำเกินต้านแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นลูกค้าแบบปากต่อปากเนาะพอใครมากินแล้วเขาก็เอ้ยเนี่ยร้านยำเกินต้านอยู่พระรามสองใครอยู่ใกล้ๆก็แวะมาที่นี่ได้
ใช่
อืมไม่ทราบว่าเราสามารถสั่งยำจากช่องทางไหนได้บ้างคะ
เออ
อ่าช่องทางแรกนะคะก็สั่งผ่าน Food Panda ได้ค่ะ Line Man แล้วก็ตอนนี้มีโรบินฮูดด้วย
วิ่งเข้าโรงพยาบาลเหรอใช่แล้วก็เอ๊ะเห็นเห็นป้ายหน้าร้านว่าอะไรนะคะ
ใช่
คนละครึ่ง
แล้วก็ตอนนี้ทางร้านยำเกินต้านค่ะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งด้วยนะ
เอ้า
เลิศ
ก็คือว่าใครมีแอปอะไรนะคนละครึ่งจากรัฐบาลใช่ไหมคะ
ใช
ก็คือว่าสามารถโชว์แอปนี้ได้ได้ได้ที่ร้านยำเกินต้านเลยนะคะ
่ ใช่จ่ายคนละครึ่ง
ใช่ งั้นก็
แล้วก็ลูกค้าบางคนก็สั่งผ่านเฟซเพจ Facebook
ใช่
โทรมาสั่งแล้วก็มารับหน้าร้าน
สั่งได้ที่แฟนเพจของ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 ร้านยำเกินต้านนะคะ
ข้างล่างนี่เลย
เดี๋ยวจะใส่ให้ไว้ด้านล่างนะคะ
ค่ะ ก็ฝากร้านยำเกินต้านด้วยนะคะ
เจ้าของร้านชื่ออะไรคะ
ชื่อไอซ์ค่ะ
ค่ะ ยังไงก็ฝากร้านยำเกินต้านกับทุกคนด้วยนะคะ ใครดูคลิปนี้ก็ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ ถ้ายังไงพวกเราก็ขอตัวกลับบ้านนอนก่อนเพราะไม่ไหวแล้วอิ่มมากนะคะ ยังไงฝากช่อง i s p y b a c ด้วยค่ะ ฝากร้านยำเกินต้านด้วยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อ่า